ป่ะใครดูหน่อย
เฮ้ยมัน
ได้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 แล้ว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 แลนให้หน่อย
เดี๋ยวตายแล้ว
มันโดนเสา
ได้แล้ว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 กี่แล้วระวังฮันเบิลในดงนะ
โจกยาวโจกยาว
เดิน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 ข้างหลังเดินข้างหลังเดินข้างหลังเดินเดินเดินตรงแลน
ตบแล้ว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 
ทะลุทะลุเดิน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 ตามเดินตาม
ไปไหนไปไหนไป
ไปหลังได้ป่ะเดินทะลุไปหลังได้ไหมมันไม่ถอยก็ให้มึงเดินไปหลังมันแล้วตัดแลนออก
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
เดิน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 แล้วกี่แล้วหันกลับมาหันกลับมาหันกลับมาแล้วไปเคลียร์ดงดงนี้เคลียร์ดงนี้ให้หมดไหนในดง
กูดึงแรงออกมานะ
ดันกลับมาดันกลับมาหนึ่งดันกลับมาหนึ่งมึงเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดให้มันไปเติมไม่ต้องเดินเข้าไปไม่ต้องเดินเข้าไปเคลียร์ในดงให้หน่อย
มัวมัว
เออเอาอยู่เอาอยู่
เอกยังไม่ตายนะเอกตายแดนในดงนะ
เคลียร์หน่อยเดี๋ยวหน่อยเคลียร์หน่อย
แล้วมันติดสิ
ขยับมา
หมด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 
ขยับมาดันอีกดันอีกค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ไม่ไม่ตีนะ
หลัง
ไม่เดินหลัง
ไหนมันเติมหลังแล้วนะ
อยากโดนซ้ายขวาได้ไหม
มันมีสองคิวสองคิว
ไอ้เหี้ยติดฟอนต์หมดเลย
เฮียติดฟอนกันเต็มเลย
ดันมาดันมาตรงธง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 ปาดขวาได้ป่ะปาดขวาไปปาดขวาตามซ้ายได้ป่ะปาดขวาตรงตรงไอ้เนี่ยเก้าอี้เก้าอี้เนี่ยมันไม่เติมอ่ะมันช้าว่ะดันออกไปได้ป่ะดันออกไปเอาไหนได้ป่ะมันเติมช้าติดฟอสกันหมดนะยกเร็วยาวติดหมดฆ่าไหนมันเดี๋ยวรอมันเซ็ตก็ได้นะ
ไม่น่ะไม่น่า
ดันออกนะนะการ์ตูนนะกี่อยู่
กูไม่แรง
นะได้ป่ะเดินเลยเดินเลยเดินเลย
เอ้ยเจอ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 
ไหวไหวไหว
แรงนะ
ตัดแลนให้หน่อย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 ดันมาดันมาดันมากี่แล้วเพียงกลางนะเพียงกลางนะ
ไอ้สัตว์ตัวเล็กเหรอ
กูโดนดิจากใครวะ
ไม่ไงเป็นไงได้ปะ
ได้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้วเซตเซตเดินเดินเลยเดินเลยมีแรงให้ตี
ตบแล้วตบแล้วตบแล้ว
เดินอีกได้ปะเดินอีกได้ปะเดินอีกได้ปะเดินทิ้งไนท์ตรงนี้
ไอ้เชี่ยหนึ่งไอ้เชี่ยหนึ่ง
ตัดแรงข้างหน้ากูให้หน่อยได้ปะ
เสื้อมันยังไม่
ดึงแรงถอยแล้วดึงแรงถอยนะ
เดินมาเดินมาข้างหลังเดินมาเดินทะลุให้กูหน่อยเดินทะลุให้หน่อยเดิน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 
โจ๊กโจ๊ก
เดินเดินไปเดินไปกี่แล้ว
ดิดหมดดิดหมดดิดหมด
เดินไปอยู่หลังมันนะเดินไปอยู่หลังมาเดินไปอยู่หลังมาเดินไปอยู่หลังมาหันกลับมา damage กี่แล้วกี่แล้วหันกลับมา damage ต่อยลองมองต่อยต่อยมองต่อย
ไอ้เหี้ยวายไปใครวะ
ต่อยมึงอะไร
ไม่ไม่กูไม่ตาย
ถ้ามันไม่ตายกับมึงมีเดโวไอ้สัตว์
ไอ้โวก็ไม่ตายเลยโวกูขำอยู่เนี่ย
ถ้ามันไม่ตายก็มันต่อยไม่ตายก็กูบอกมันต่อยไม่ตายผิดตรงไหน
มันกดตรงเติมไปเรื่อยนะมันกดตรงเติมไปเรื่อยนะ
ดันมาดันมาทงดันมาทงดันมาทง
ไม่แรงนะ
ไม่แรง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 เวทเบานะ
ลงเลยดึงแรงออกไปแล้ว
ค่อยฆ่าค่อยฆ่าค่อยฆ่าบาดในลงนะ
วงดัน
บาดบาดบาดสวย
บาดตาย
มาดันมาทิ้งไหนได้ไหมทิ้งไหนได้ไหมให้กูเจอเจอเจอขึ้นแลนฆ่าฆ่าฆ่าไม่ถอยไม่ถอยหมอนไม่ถอยหมอนไม่ถอยหมอนเคลียร์ไหนโดนมันตกตอมเวทฝั่งนู้นเวทฝั่งนู้นตายหาหมด
เอา
ติดฟอนต์หมดเลยสัตว์
ไปไป
ติดฟอนต์หมดเลย
หมดหมดขอรอดหนึ่งอันเดิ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 นเลยเดินเลยเดินเลยติดติดฟอนต์หมด
ดิดหมดดิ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 ดฝั่งนู้นแล้ว
เจอคุณน้ำหนึ่งเจอคุณน้ำหนึ่ง
ปล่อยไหนเลยปล่อยไหนแข่งเลยเดี๋ยว
ปล่อยเลยปล่อยเลยคนที่มาใหม่ทิ้งไนท์นะครับอย่าไปเล่นกับไนท์นะเดี๋ยวไนท์เดี๋ยวเดี๋ยวคนแวะไปฆ่า
ไอ้เอาเอาฟาเร็วแล้วฟาเร็วโดดแล้วหกคิว
เดินไปเดินทะลุมาทิ้งไนท์ทิ้งไนท์ดอลลาร์ทิ้งทิ้งแปลข้างหน้าแปลข้างหน้าแปลข้างหน้าเดี๋ยวมึงวนกลับมาเก็บได้
กันหลังให้แล้วกันหลังให้แล้วตกแล้วหมด
ไม่ไม่ออกขนาดนั้น
สวยฟังกูเข้าใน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 ขึ้นรถเดินเร็ว
พลิกพลิกดันออกมานะครับพลิกดันออกมา
เล่นได้เล่นได้มาเล่นรักข้ามกำแพงกลับมารักข้ามกำแพงกลับมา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 ไม่ทันแล้วไม่ทันรักข้ามกำแพงคือเล่นไปตั้งนานไม่เคยเล่นถอยกลับมาตรงนั้นหนึ่งแล้วเดินข้ามกำแพง
พลิกดันมา
ขึ้นแรง
มันจะไม่ซ่อมเสื้อเลยนะ
แรงขึ้นแรงขึ้นแรงกี่แล้ว
หลังหลังหลังมันดันมา
ได้ได้ได้หันกลับมาหันกลับมาน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งกี่แล้ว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 ขอแรงหน่อยมดกลับมาแรงตรงน้ำหนึ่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 ง
แดนอยู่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 ต่อตรงนี้กูไปนู่นนี่สัตว์
น้ำหนึ่งกูอยู่น้ำหนึ่งกลับมาน้ำหนึ่ง
ไม่มีวิสาไม่มีฮันเตอร์เช้า
ทะลุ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 มาทะลุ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 มาแรงมาก
เอาทับแดงเลยทับแดงเลยทับแดงเลยทับแดง
ไปเดินไปเดินทะลุไปเดินทะลุไปเดินทะลุไป
ไหนที่ไหน
หน่อยนะอย่าให้มันตามนะ
ผมที่สาดมัน
เรามองต่อย
ที่หมดแล้วที่
โอ้โห
ที่มองหมดแล้ว
ต่อยกูอีก
ค่าค่าค่าตรงนี้เล่นได้นะค่อยๆตอมนะค่อยๆเก็บไปนะ
เอานะเอาไปเรียกเรียก
ได้ได้ขยับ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 ใครเรียกมันไม่ได้เรียกมันบีวิงหรือเปล่า
เขาเขาได้ไหม
สองเข้าได้ปะ
ได้โอ้โหเขา
เข้ามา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 
ได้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 แล้วได้หลัง
ได้แล้วได้แล้วหมดไว้หมดไว้หมดไว้กี่แล้วกี่แล้ว
ตายเสียมันตายเสียมันตาย
ตายหมดตายหมด
ต่อต่อ
เดินมาเดินมาเดินเดิน
กี่ลงมาแล้วพี่นายกี่ลงมาแล้ว
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้ว
แดงด้วยแดงด้วย
ต่อไม่ได้วะ
แล้วแดงแล้วแดงแล้วเดิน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 
สวยสวยสวย
เสกตายเสกตาย
ตายหมดนะ
ไปไหนเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดิใจเย็นดิวิ่งเข้าไปหมดเลยเราเพื่อนก่อน
นึงกูดูอยู่มันมาแล้วมันเติมมาแล้วขยับมาเดินมาค่อยๆอยู่บนแลนติดตั้งมั่นบนแลนเวทหน่อยตอมหน่อยมันติดฟอสหมด
แล้วแล้ว
จกไปจกไปหาคนโจ๊กหาคนโจ๊กหนึ่งถุง
จีดี
จกเลยจกเลยจกเลย
จีดีมาแล้วจีดีมาแล้ว
เดิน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 รู้แล้วเดี๋ยวดันออกแป๊บนึงค่อยๆขยับฟังกูนะเคลียร์ให้หมดตรงนี้ดันมา
จีดีอยู่หน้าบ้านแล้วจีดีอยู่หน้าบ้านแล้ว
ออกซ้ายออกซ้ายมาหมดหมดหมดไล่มาไล่มาไล่มาให้ถึงธงไล่ให้มันเข้าสามไล่ให้มันเข้าสามไล่ให้มันเข้าสามเดินมาไม้ถึงธงไม้ถึงธงไม้ถึงธงเดินมาเดินมาเดินมา
ตอมตอมตอมหมดตอมหมดโอ้สวย
กินหน่อยกินหน่อยกินหน่อย
แป๊บนึงกูเผื่อไปกดโจ๊ก
กี่ขึ้นตีกองครับ
สามเข้าสามเข้าสามเข้าสามตั้งตั้งรูตั้งรูตั้งรูมันดันออกมันดันออกตั้งรูข้างหลังมาช่วยหน่อยข้างหลังเดินไปไวหน่อยอย่าช้ามึงเล่นช้ามากเลย
ดูนี่นะ
ไปไปไม่ถอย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 ตัวหลักอยู่บนตัวหลักอยู่บนดันมาเดินซ้ายมดเดินซ้ายเดินซ้ายมดเดินซ้ายมาตรงกูปั้นลูกปั้นลูกปั้นปั้นหมดขึ้นแลนขึ้นแลนหมดไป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 ของกูหันกลับหันกลับหันกลับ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 ขวากลับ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 ขวามันตายหมดมันตายหมดกลับขวามา
มันแตกหมดแล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ดันออกฟังผมฟังผมดันออกดันออก
ได้ไหมได้ไหม
ตายเติมไม่ได้เหรอเดี๋ยวออกไปรับ
เออ จีดีจีดีกับจีเต็มเต็มหน้าบ้านเลย
โอเคเดี๋ยวออกไปรับเข้าได้เข้าได้เดิน
แต่เข้าได้แต่เม็ดมันเบา
เข้าได้ผมกี่ให้แล้วกี่ให้แล้วมดแรงหน่อย
ไม่ก็เบรกอยู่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 
ขึ้นค้ำอยู่มาเลย
เดิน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 นะวัดเดิน
มาเดินมาเดินมาเดินมาไม่ก็เบรก
ทะลุไปทะลุไปเดินเดินเดินไป
หลังหน่อยก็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 ลึกหน่อยก็ลึกหน่อย
เดิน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 แค่เดินผ่านมันก็กลัวมึงแล้วมึงแค่เดินผ่านเดินมาดักกูกี่แล้ว
บาดตายแล้วบาดตายแล้ว
หน่อยยี่สิบหน่อยยี่สิบหน่อย
เดิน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 
ยี่สิบหน่อยยี่สิบหน่อยเดี๋ยวฆ่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาสวย
เดินเดินมาเดินมาธงกูถึงธงแล้วนะกูถึงธงแล้วนะอย่าช้านะข้างหลังฆ่าขอเวทหน่อยมีเวทอยู่
นั่นอีกแล้วไอ้สัตว์
ดันไปดันไปเข้าสาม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 ไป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 มึงต้องตีตีให้มันแตกมันจะได้ไปเล่นหลังอื่น
วิ่งเลย
ทะลุขวาทะลุขวาทะลุขวาไปยิงขวาล่างไปยิงขวาล่างไปยิงขวาล่างอะไรมันออกอะไรมันออกอะไรมันออก
แต่แต่
อะไรมันออกไปเวทไปตายหมดมันตายหมดมันตายหมดมันกำลังหนีขึ้นไปบนธงมันกำลังหนีไปเซตขวาล่างโซหลักอยู่ขวาล่างโซหลักเคลียร์เคลียร์ให้กูเคลียร์ให้กูข้างบนปล่อย
มาตอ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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ฟังกู damage ซ้ายคราวนี้ damage ซ้าย damage ซ้าย damage ซ้าย
กูแทง
รัวโจ๊กรัวโจ๊กรัว
กันหมด
กูแทงกับกูแทงกับกูแทงกับดงก่อน
พี่ผีไอผีตก
ขยับซ้ายขยับซ้ายฟังผมฟังผมขยับซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายมายืนกลางเห็นเปล่าเวทปีเวทปี
พี่ช่วยเล็กพี่ช่วยเล็กหน่อยพี่ช่วยเล็กหน่อยพี่ช่วยเล็กหน่อยเล็กรูเลยเล็กรูเลย
ซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายเข้าไปรูซ้ายเข้ามารูซ้ายเดินเข้ามารูซ้ายเดินเข้ามารูซ้ายรับทางเดียวมันเยอะมองจะต่อยมึงนะ
เตะมันตายเตะมันตายเตะมันตายหนึ่ง
ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วเอาแล้วเอาแล้วออกไม่กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้วฆ่าฆ่าไหนหมดลงค่ายที่ลอยหมดแล้ว
ช่วยเล็กหน่อยช่วยเล็กหน่อย
เอ้ยไหนมันแตกหมดแล้วนะโจ๊กรัว
ไอ้โดไอ้โด
ไปไปเอาแลนออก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 
ไม่แรงไม่แรงใครแรงวะอ่ะ
เอาแลนออกแลนออกเวทเวทไปเวทเคลียร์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 ให้หมดเคลียร์ในดงไปตัวตัวตัวแทงแทงในดงให้ก่อนเวทหน้าไป
กลับมาแทงกลับมาแทงอยู่กลับมาแทงอยู่กลับมาแทงอยู่
ได้อยู่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไหนตัวไหนตัวไหนตัว
หัวลี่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 ยังตายโผสวยเผิมพร้อมขยับขวาขยับ
บาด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 
ขวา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 ขึ้นแรงให้กูก่อนตอนนี้ต้องใช้แรง
อยู่แล้วอยู่อยู่เล่นไปไป
ขวาขวาฟังกูนะฟังกูนะคราวนี้เดินขึ้นซุ้ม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 
ผีอยู่ข้างบนซุ้ม
ขึ้นซุ้มขึ้นซุ้ม ผีอยู่ถ้างั้นอยู่ขวาอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างเซฟเซฟเซฟขวาล่างเซฟขวาล่างเซฟขวาล่างเคลียร์ในดงมันเอาไหนมันล่อมนะแม็กน้ำเบรกนะดูไหนตัวแม็กน้ำเบรกนะดีๆนะกี่อยู่อย่าตายเยอะนะอย่าตายเยอะนะตายหมดตายหมดฟังกูฟังกูขยับขึ้นสูงกูจะขึ้นกูจะเอากูจะเอาส่งแรงขึ้นสูงขึ้นสูงมาเวทได้เวทได้เดินขึ้นสูงขึ้นสูงมาเลยเวทได้เวทได้เดิน
หลังเลย
เดินเดินซ้าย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 เดิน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 ไปอยู่หน้าสองฟังกูเดินไปอยู่หน้าทางเข้าสองเดินไปอยู่หน้าทางเข้าสองเดินมึงต้องไล่มันมึงต้องไล่มันไปมึงไล่มันเข้าสองไป
เสกเสกเสกล็อกหน่อยล็อกล็อกเสกหน่อยล็อกเสกหน่อยโอ้ตาย
ฟังกูหยุดหยุดหยุดหันกลับมาเอาหยุดหันกลับมาเอาหยุดเคลียร์คราวนี้เคลียร์แล้วเดี๋ยวดันออกเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
บาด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 เออบาดตาย
ดันออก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 ได้แล้วได้แล้วดันออกแลนตรงตรงใครแลนตรงตรงออกดิ
แลนอยู่แลนอยู่
ดันออกดันออกมาดันออกมาดันออกมาออกมาจาก
หมดแล้วหมดแล้ว
ออกมาซุ้มเดินขวาเดินขวาเดินขวาตอมขวาตอมขวาตอมขวา
เขียนไหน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 
แล้วยืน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 ขวาบนยืนขวาบนแล้ว damage ลงล่างเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูแทงแทงมึงเคลียร์ยืนขวาบน damage ลงล่าง
ช่วยเคลียร์นะก่อนช่วยเคลียร์นะก่อนช่วยเคลียร์นะก่อน
เคลียร์นะให้ก่อนเคลียร์นะให้ก่อนก่อนเดิน
เล็กเล็กหน่อยเล็กหน่อย
ดันลงดันลงได้แล้วลงได้ลงได้ลงได้แล้วลง
ไม้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ลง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 เดินขวาเดินขวาเลยเดินขวาเลย
เน็ตเน็ตเน็ตเอามันเรียกหลังนะเน็ตมันกำลังดัน
อยู่หันกลับมาเอาหลังหันกลับมาเอาหลังขึ้นแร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 งอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายรับ
ไม่ซ่อมโจ๊กฟรีโจ๊กฟรีไม่ซ่อมไม่ซ่อม
อยู่ซ้ายรับขวาบนรับขวาบนเดินเดินตะกูเดินทะลุทะลุทะลุตรงขึ้นไปทะลุตรงขึ้นไปมึงทะลุตรงขึ้นไปแล้วซ้าย
ไป เลย
นี่
ตรงขึ้นไป
ตบหลังตบหลังแล้วตบหลัง
ลงหลักลงหลักลงหลัก
หลังแล้วหลังแล้วหลังแล้ว
ไม่อยู่
เดินไปอยู่หลังบ้านเดินมาอยู่หลังวาร์ปจะเข้าสองเดินไปอยู่หลังจะเข้าสองกี่แล้วกี่แล้วโมเห็นได้ไหม
เห็น
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้วสวยนั่นแหละสวยดันไปลงไปฆ่าให้หมดเดี๋ยวค่อยดันออกมึงเคลียร์ก่อนมันตายเยอะ ในดงยังมีอาชีวะอยู่นะ
เตะป่ะมึงฆ่า
ดันออกดันออกดันออกฟังกูฟังกูดันออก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 อย่าร้องอย่าร้องอย่าส่งเสียงออกมาค่อยๆเดินออก
น้ำคานการเดียนดิเฮีย เฮ้ย
เก่งที่สุดตอนนี้คือการเดียนเดินขวาเดินขวาลงลงรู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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอได้
ที่เป็นลูกกิวเหลืองนะ
ตรงซ้ายตรงซ้าย
หมดแล้วแตกเลยอ่ะ
ถูกขยับขยับยืนกลางยืนกลางตรงซ้ายยืนกลางตรงซ้ายตรงซ้ายคนนึงตรงซ้ายคนนึงฝั่งกูพร้อมทะลุเข้าซ้ายทะลุเข้าซ้ายทะลุเข้าซ้าย
ไม่มี
แล้วหมดแล้วไฟกูกันหมดแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแตก
แลนออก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 ลองมองต่อยมองในดงมองในดง
ทำบิน
ฝั่งกูเซตซ้ายเซตซ้ายก่อน
อย่าแลนอย่าแลนอย่าแลน
เซตซ้ายก่อนอย่าแลนอย่าแลนเซตซ้ายก่อนเซตซ้ายเซตซ้ายมึงเคลียร์ก่อนการเดียนจะเข้ามาใส่หน้ามึงอะมึงเห็นเปล่ารับหน่อย
ตรงนั้นดูไปตรงนั้นดูไปโม
ไม่มีวิแต่ตัวมึงนะไม่มีวิแต่ตัวมึงนะไม่ต้องกลัวนะ
โดนไว้โดนไว้ไหนไม่ได้ไม่ได้
นะแต่นั้นไม่มีนะเอาดู
ดูไหนไม่ได้
ไหนไหนไหนหน้าไหนหน้าไหนหน้าสามสี่ตัว
ตัว
ฆ่าได้ฆ่าได้
ในในดงตายหมด
ขยับขวาฟังผมขยับขวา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 ดอนไนท์ดอนไนท์แล้วขยับขวาขยับขวายืนกลางยืนกลาง
แล้วอินไม่ครบเนี่ย
อะไร แค่ไม่กดใบเบสจะร้องเอาอะไรอ่ะ
เออ ไม่รัวเลยเนี่ย
ยืนขวายืนขวายืนขวาใครอยู่ในซุ้มนะ
กันหมดแล้ว
ขึ้นซุ้มมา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 สวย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 ขึ้นซุ้มมา มันจะต่อยมันจะต่อยระวังนะน่าจะน่าจะระวังนะมันจะต่อยนะ
สองยกสองยกสองพลิกยกสองไม่มีแล้วหมดแล้ว
ดันออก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  ดันออกดันออกไปไหนแล้วอ่ะไม่สู้แล้วเหรอไอ้สัส
ไปสู้แล้วไม่เอาแล้วไปแล้ว
แดงแดงหน่อยแดงหน่อยแดงหน่อย
เติมปั๊มเติมปั๊ม
เออมันอยู่มันอยู่มันยังเอาอะไรข้างหน้าตรงกูออกดิ
ออกแล้ว
เวทไหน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 
โดนโดนไหนหน่อยโดนไหนหน่อยโดนไหนหน่อย
มันจมมันจมมันจมเคลียร์ไหนหน่อยตัวหลักยืนขวาไว้
เฮ้ยซ้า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 ยเยอะซ้ายเยอะทีดี
ขยับขยับซ้ายขยับมายืนกลาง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 กี่แล้วยืนกลางขอแลนหน่อยขอแลนหน่อยขอแลนหน่อย
เฮ้ยไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ก่อนก่อนเจงก่อน
ฟังกูกลับขวาฟังกูฟังกูกลับขวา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 ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มไอ้เหี้ยแตก
ได้ได้ดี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 
รับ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 รอรับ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 แดนในดงเห็นเปล่า
แตกแล้วแดง
แดนตายแดนตาย
กูนะมัน ฟังกูนะมันจะเข้าพร้อมมึงทีเดียวสองกิวนะมึงรอมึงรอมึงรอแล้วกูเดิน
เอ้ยวนวนหวังหวังวนคุยอะไรขุดขึ้นมาดิสดิแล้ว
ไม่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 กลับขวามากลับขวามา
เฮ้ยมันจะชูใครน่ะ
ดูดีนะ
เวทไปเวทไปเอาแรงข้างหน้าออกเอาแรงข้างหน้าออกมึงให้
ดึงออกแล้วดึงออก
เวทเวทเวทมึงแรงอ่ะเวทมึงแรงอ่ะ ข้างหลังมีอะไรข้างหลังมีอะไรชายข้างบนมีอยู่สองเหรอ
ไม่มี
หน้าบ้าน
ไม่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 ถ้าขยับขยับซ้ายค่อยค่อยค่อย
เอาแบบโมทีเอา
ค่อยๆจี้จี้จี้ม็อบอย่าแรงสูงจี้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 นายจะเข้าก่อนนะฟังกูนะนายจีดีจะเข้ามึง
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ดีๆนะ
เดี๋ยวกูดึงแดงกลับนะกูดึงแดงกลับนะ
ปลดหน่อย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 
ไปแตกหมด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 
ไหนระโบอ่ะ
โมโมระวัง
เสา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 มันแตกเสามันแตกเสามันแตกเสาที่ดีแตกแล้ว
ยกไปเรื่อยๆเราคุ้มเราคุ้มเราคุ้มมันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ฟังกูเอาแลนถอยฟังกูถอยเข้าสูงถอย
เข้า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 
เข้าสูงเข้าสูงมาแลนแล้วเข้าสูง
ตายได้ไงวะ
ซ้ายเซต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 ซ้ายไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วเซตซ้ายเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเลยหันกลับมาหันกลับมา
ตายตายตาย
ไหวแล้ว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 เอาแลนออกไหวแล้วไหวแล้ววีในดงเห็นเปล่า
วิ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 
แต่มันเยอะ
ขึ้นตรงมาขึ้นตรงมาขึ้นขึ้นขึ้นบนมามึงขึ้นซ้ายบนมา
ไว้เลยเล็กรูเล็กรูเล็กรู
ขึ้นซ้ายบนมาไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วเอาแลนถอยกูมาแล้วฆ่าได้แล้วฆ่าได้แล้วนายค้ำให้กูหน่อยข้างหน้าสวยอะไรข้างหน้าออกดิ
แต่ให้หน่อยแต่ให้หน่อยแต่แต่ให้คนนึงดิแต่ให้คนนึงแต่ให้หน่อย
ที่เสกอยู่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 
ลงขยับลงขยับลงขยับลง
ที่เสกให้อยู่
ไม่เป็นไรโมไม่เป็นไร
ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ผมไม่
เออปิดคอได้ป่ะปิดคอ
เกียร์ไหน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 
ปิดคอหน่อยปิดคอหน่อย
ข้างในปิดคอข้างใน
ปิดคอตรงนี้ปิดคอ
ปิดดูปิดทัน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 
แลดคอครับ
เอาเอาเล่นต่อ
สวยสวยสวยไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยกลับมาเอาหันกลับมาเอาเกียร์ไหนเกียร์ไหนตรงนี้ไหนลงไปรับล่างให้กูหน่อยคิวสองเติมได้ไหมลงมากูจะรับคิวสองลงมา
ได้ ได้ต้องมาช่วยเนี่ยต้องมาช่วย
ลงมาแล้ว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 เหมือนเดิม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 ยืนซ้าย damage ขวาเดินไล่มันไปไล่มันออกไปไล่มันออกไปไล่มันออกไปมันตกใจ
หมดแล้วหมดแล้ว
ที่มึงคอดันออก
แต่มันตายแต่มันตายแต่มันตาย
เอาไอ้ดงให้ไหมไอ้ดง
อยู่แล้วอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างเล่นขวาล่างนี่เซตขวาล่าง damage ซ้ายเซตขวาล่าง damage ซ้ายกียูแล้วเคลียร์ในดงเคลียร์ในดงเคลียร์ในดงกียู
กันหมดนะซ้ายกูกันหมดนะ
กี่กี่ไม้
มาต่อ
สวยสวยสวยกี่แล้ว
แบ็คแบ็คสมิธแบ็คสมิธแบ็คสมิธเล็กหน่อยเล็กหน่อย
เฮียครึ่งชั่วโมง
ช้าว่ะมันแหละขยับซ้าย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 ค่อย มาแล้วมาแล้วฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้วฮีโร่มาแล้วเติมมาเติมมาฮีโร่มาแล้ว มาดิไอสัตว์กูกลัวมึงที่ไหนฮีโร่มาแล้วน้อง กีกีเติมมาหน้าบ้านแลนให้หน่อยเติมได้ไหมอยู่ซ้ายบนนะอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายเติมได้ไหมเติมได้ไหมน้าฉายเติมได้ไหม
แต่แล้วแต่แล้ว
โอเคสวยฟังกูกลับเข้าในมากลับเข้าซ้ายมากลับเข้าซ้ายมาถอยมารับรูเดียวรับรูเดียวรับรูเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวใกล้อันนี้เล่นใกล้กว่าในซุ้มง่ายกว่า
มันเดินแล้วมันเดินแล้ว
หมอหมอต่อยหมอต่อย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ต่อยมาได้มันมาได้ต้นบอล
ร้อนได้หน่อยร้อนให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 ้หน่อยกี่แล้ว
หน้าดงหน่อยหน้าดงหน่อยหน้าดงหน้า
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วหน้าดงตายหมดหน้าดงตายหมด
ช้าจังวะ
ค่อยๆเลยนะ
ไหนตรงเกียร์ไหนตรงเกียร์
เคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้ไม่ต้องกลัวดิไม่ต้องกลัวดิเคลียร์ดันกลับมาเอาดิคุณไหวแล้วนี่ตัดแรงข้างหน้าออก
ตัดแรงข้างหน้าออก
โอ้ยโดนต่อย
ตัดแรงข้างหน้าออกระวัง
นะกูตัดอยู่นะกำลังตัดอยู่ ตัดไม่ได้ก่อนอัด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 ได้อัด
ได้แล้ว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 เคลียร์ในได้ให้กูเคลียร์ในให้กูมันจะส่งไหนเข้ามา
ไล่เคลียร์อยู่ไล่เคลียร์อยู่เคลียร์เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ตัดนะตัดนะตัดตัดตัดได้นะตัดได้นะได้นะตัดได้แล้ว
ตัดตัดตัดไม่ได้แดนดอนหน้าตายหมดตายหมดฟังกูฟังกูพร้อมส่งแรงส่งแรงเดินกลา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 งแล้วตอมซ้ายเดินกลางแล้วตอมซ้ายกูกี่แล้วขึ้นแรงให้กูตอมซ้ายตอมซ้ายสวยเอาพีคเอาพีคเอาพีคลงไปเอาพีค ลงมาเอาพีคลงมาเอาพีคลงมาเอาพีคอยู่ขวาล่างลงมาขวาล่างแล้วตอมซ้ายฟังกูลงมาอยู่ขวาล่างแล้วตอมซ้ายลงมาอยู่ขวาล่างแล้วตอมซ้ายขวาล่างแล้วตอมซ้ายใครตายหาเติมกียูแล้วไหวไหวฟังกูไหวแล้วไหวแล้วบีแล้วไอ้เหี้ย
ตามตามให้หน่อยตาม
ได้แชมป์ได้แชมป์แล้ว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 
ยอมแล้วยอมแล้ว
ได้แชมป์แล้วได้แชมป์แล้วได้แชมป์แล้ว
หมดแล้วหมด หมดเลย
วิ่ง
ของจริง